นี่ครับ
เดี๋ยวผมมาปลูกเปนอนกับพ่อตรงนี้แหละ
รถนอนพ่อคำมอด เดี๋ยวผมจะพาเบิงแบบข้างๆก่อน อันนี้พ่อคำมอดได้ยินข่าวว่าเพิ่นเฮ็ดเองนะครับเนี่ย พ่อคำมอดเฮ็ดเองครับ ด้วยงบ งบกี่บาทครับพ่อคำมอด
อ่ารวมๆแล้วก็ประมาณหกพันบาท
หกพันบาทได้แบบนี้นะครับผมเนี่ยครับถ้าทำเองเดี๋ยวมาดูข้างในคร่าวๆครับ เนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นไอ้สติกเกอร์แมันบ่ครับพ่อ
ใช่ใช่ใช่
สติกเกอร์ติดนะครับ สวยงาม เนี่ยครับประหยัดครับแอร์ก็มีครับ เนี่ย มีแอร์มีพัดลม
เปิดได้ตลอด
เปิดได้ตลอด อันนี้เป็นไอ้
เพราะว่า ไม่ได้ใช้ไฟ
พลังงาน
มีโซลาร์เซลล์บ่ครับเพื่อว่าเป็นแบตจังไดครับ
ข้างบนโซลาร์เซลล์
โอ้โซโซโซลาร์เซลล์นะครับข้างบน เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมสิถ่ายจักหน่อยผมถึงขออนุญาตด้วยครับพ่อ
นี่นี่สายโซลาร์เซลล์
อ๋อ
ใช้พัดลม
เนี่ยครับ
ตอนนี้ใช้ไฟอยู่
โอ้อ๋อมันหน่อยๆนึงตัวเนี่ย
นิดหน่อยนึง
อันนี้มันใส่อันใดได้เนี่ยครับเนี่ย
ทุกอย่างเลย
ใส่แต่พัดลมเนี่ย
อ๋อพัดลม
อ๋อใช้แต่พัดลม
อืม
ใช้ทุกอย่างไม่ได้ถ้าทุกอย่างต้องแผงเต็มเลย
ครับ ชาร์จชาร์จแบตได้บ่ครับเนี่ย
แผงเต็มแล้วต้องมีต้องมีไอ้อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
อ่าต้องมีแบตเก็บ
อันนั้นอันใช้ได้ใช้แอร์ใช้อะไรได้
ครับ
ก็คิดว่าอนาคตน่าจะติด
ครับ
น่าจะติดแสงอาทิตย์ใหญ่แล้วก็
ติดแบบเต็มเลยเนาะครับ
คือเต็มเลยแล้วทีนี้เราก็เก็บ ให้มันอยู่ในหม้อไฟ
ครับ
แต่ว่ามันต้องใช้ตังค์หลายหมื่นเลยเขาว่า
อืม
ใช้ตังค์หลายหมื่น
ครับมันสิแพงนำแบตนี่ล่ะผมว่า
ก็ โอ้ จริงๆเราอยู่อย่างนี้เราก็อยู่ได้นะ
ครับ
ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ว่าจะเปิดทุกวัน
ครับ
แล้วแต่บางโอกาสว่าวันไหนมันสะดวกเสียบปลั๊กเสียบอะไรเราก็ใช้
ครับ อืม ครับผม
ถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรผมก็ใช้ตัวนี้นอน
ครับ
ตัวนี้ก็เปิดได้ทั้งคืนก็ไม่เป็นไร
อืมครับผม
ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
มีพัดลมเนี่ยเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยยกมือขึ้น
ยกมือครับ
โอเค
สองข้างได้ไหมยกมือสอง
<laughs> วางโทรศัพท์ก่อนยังยกมือ
ไม่ไปทำไม่ยาวอ่ะ
<laughs>
คุยไปคุยมายาวเป็นไงเห็นด้วยไหมเห็นด้วยครับ
เดี๋ยววันนี้
เห็นด้วยยกมือขึ้น
เอาแบบนี้เย็นนี้ ให้พ่อขมอดทำเมนูเด็ด หรือจะเอายังไงดีเราเดี๋ยวเอาเตาแก๊สปิกนิกมา
แล้วมันจะมียอดอ่อนไหมล่ะ
มีอยู่ครับ
เมนูเด็ดนะนะ
ครับผมจะ
ถ้ามันถ้ามันไม่มียอดอ่อนมันเด็ดยาก
มันเด็ดไม่ได้เนาะ มันสิบ่แม่นเด็ด <laughs>
อันนี้ซ่อมแล้วอะไรมันบ่พอ
ยังไม่ยังไม่แล้ว
เขาไปไหนดอน
คือกลับไป กลับไปท่องก่อนรับมัน
อืมเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งข้างๆอ้อมๆรถนอนของพ่อคำมอดครับ
ไอ้อย่างเรามันไม่ เพราะว่าออก
เนี่ยครับไมตี้เอ็ก
มัวไปเลย
เนี่ย อันนี้ก็ เป็นกระจก เปิดข้างได้บ่วะ อันนี้ผมบ่แน่ใจเดี๋ยวไปถามพ่อคำมอดอีกเที่ยนึง เนี่ยครับทำเองครับงบหกพันบาท เนี่ย เดี๋ยวๆเบิ่งฝั่งนี้น้ำครับ
ได้ได้ แนวเล่นไม่ เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยไหม
เนี่ยครับอีกข้างหนึ่งครับ
เห็นด้วยยกมือขึ้น
ยกครับ
สองข้างได้ไหมครับ
<laughs>
นี่แหละครับข้อมูลข้อคืนนะครับก็มอบให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
นี่ครับสะดวกสบาย
เนี่ยแต่พัดลมมาซื้อกับเย็ดแต่เนี่ย
ครับ
ไม่ได้แบบนี่ยังยังกี่เฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่เลย
ชาร์จมันชาร์จโทรศัพท์ได้บ่ครับเนี่ย
ชาร์จได้
อ๋อ
พ่อก็ชาร์จตลอด
ก็นี่ไงชาร์จ
ครับโอ้ยแค่นี้ก็พอแล้วขนาดแผงน้อยๆมันมันคือให้ไฟหลายเดะ
ไม่ใช่ไอ้นี่ใช้ไอ้นั่นใช้หม้อแปลง
อืม โอ
แปล้งแบตเตอรี่เป็นสองร้อยยี่สิบ
ครับครับ
แต่ว่ามันจะเปิดแอร์ไม่ได้เพราะมันดึงแงดึงแรง
อ๋อ ครับผม
ต้องใช้ตัวใหญ่กว่านั้นตัวนี้มันตัวเล็กมันจะชาร์จแบตเตอรี่ได้ หุงข้าวได้นิดหน่อย
ครับ
มอมอเล็กๆนะหุงข้าวได้
ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีไฟอยู่นี่ก็ตอนนั้นก็เปิดเอาแอร์มาใส่นี่ได้
อืม ครับ
เอาเวลาเวลานอนเนี่ยไม่มีใครมองเห็นเลยติดผ้าม่านทั้งหมด จบ
ครับ เออ
ไม่มีใครมองเห็นส่องเห็นเลย
นี่ ไอ้กระจกข้างๆนี่มันเปิดได้บ่ครับ หน้าต่างนี่
เปิดก็ได้
อ๋อเอาแบบปิดตายเลยนะครับ
เฮ็ดเฮ็ดแบบปิดตาย
ครับ
คันเฮ็ดเปิดก็เปิดได้อยู่แต่ว่ามัน
ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันจะไม่ค่อยแข็งแรง
อันนี้น้ำบ่มีซึม
บ่ ตกแห้งมึงแห้งลงไป
อืม ครับ
นอนเบิ่งเม็ดฝนอยู่นี่แหละแค่กระซ้อมเบิ่งฝนตกแห้ง
อืม ครับ
ความสุข
ต้องคันฝนตกแรงนี่เตรียมหม้อแบตไว้ครับพ่อ
มันมันเป็นอะไรที่แบบว่า
<laughs> ไต่ปลา
เราจะเขียนติดท้ายรถอยู่
ครับ
ไม่มีราคา
อืม
แต่มีคุณค่าทางจิตใจ
โอ
ครับ
้
มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีราคาหรอกมันก็มีแหละแต่คือราคามันไม่เยอะความหมาย
ครับ ครับผม
ไม่ได้ลงทุนเยอะ
แต่คุณค่าทางจิตใจนะ
ถ้าถ้าไปติดเป็นบ้านแบบนั้นเข้ามันก็ราคาถามก็ดูว่าตกสามแสน
มหาศาล อืม รถบ้านแบบสำเร็จ
สามแสนกว่า โอ้โห รู้ว่าเรา ซื้อหลังคาอย่างนี้มาใส่แล้วเรามาบิ้วเองดีกว่าใช่ไหมจริงๆแล้วไอ้หลังคาตัวนี้อ่ะ
ครับ
อันอื่นอาจจะไม่มีแบบนี้นะแต่อันนี้มันเป็นแบบนี้ติดมาด้วยไง
ครับอ๋อ
อ๋อครับ
ครับ
สีส้มเนี่ยมันมันมากับรถ
อ๋อ น่าจะเป็นหลังคารถอืมอันนี้เก่า
มันก็เลยก็เลยชอบเลยว่าเอ้ามัน ดูตัวอื่นมันไม่มีแบบนี้ไงมัน
ครับ
มันนั่นเลย เนี่ยอย่างคันนั้นแหละไปเปิดดูน่าจะไม่มี
ใช่ครับไม่มี
อ๋อ ครับ แม่นๆครับ
แต่ตัวนี้มันมันเหมือนกับเขาแต่งไว้ให้เราแล้วไง
ครับ
เราเพียงแค่เรามาเสริมเอานะว่ามันก็สวยใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้มากับรถแต่ไฟนี่มาติดเอาเองทำเอาเองหมดแหละ ตัวนี้ก็กิน
นะครับ
อืม
ไฟน้อยนี่ ไฟตัวเนี้ยกินไฟน้อยนะไม่ไม่ได้กินเยอะเลย
ครับ
กินเท่ากับเราชาร์จแบตเตอรี่
อืม เนี่ยยามคืน
อันนี้
แต่ก่อนนี้มันปรับแสง
ก็แจ้ง
ก็เปิดไว้เลยนะนี่เพราะว่าตอนนี้เริ่มมืดแล้วพอมอดก็เลยเปิดข้างนอกไว้ด้วย
ได้แต่นี่ตัวปรับมันเสีย ลืม
<laughs>
เนี่ยไฟตัวนี้เราก็ติดไว้ก็สว่าง
ครับ
ไปจอดทุ่งนาก็ คือไม่ง้อไม่ง้อไฟฟ้าว่าเถอะรถคันนี้ไม่ง้อไฟฟ้า
ครับ ก็คือแบตที่เราแปลงไว้นี่ พัดลมนี่สอดแจ้ง
แล้วฉายหนังได้ด้วยนะไฟเนี่ย
โอ้
ฉายหนังแบบจอใหญ่ๆได้เลย
ครับ
ลองมาแล้ว
อืม
วันนั้นไปใช้อยู่หลายที่ก็
โอ้สะดวกสบาย
เนี่ย
นี่แหละครับ
เย็นนี้ถ้าจะฉายก็ฉายได้
ผมก็อยากได้อยู่เด้ครับแบบนี้
พาเสี่ยเอ็มมาดูครับ
มันเป็นความสุขอ่ะมันเป็นความสุขที่เราไม่ต้องไปลงทุนเยอะ
สุดยอดครับ เป็นความสุขแม่น ยิ่งแบบเราเฮ็ดเองเนาะครับเราเฮ็ดเองนี่มันแบบภูมิใจแม่นแม่นครับ
เร็วภูมิใจเจ้าของว่าเราทำได้ และไอ้ตัวนี้จริงๆมันเปิดขึ้นได้นะเนี่ย
เปิดได้ครับ
ครับผม
มันเปิดขึ้นมาแบบนี่เลย
อืม
เพื่อเก็บของ
เก็บของใช้ส่วนตัว
แต่ตอนนี้ถ้าจะเปิดก็ต้องเอาไอ้นี่ลงก่อน
ครับผม ปกตินี่เอานี่ไว้ข้างในบ่ครับพ่อหรือว่าตั้งไว้จั่งซี้ครับ
ใช่
นี่แหล้วแอร์นี่
ตั้งไว้นี่แหละ
โอ้
ตั้งไว้นี่ตลอด
ครับ
คือนี่ก็เชื่อมเหล็กใส่ มันยังไม่อยู่ตัวเลยมันยังโคลงเคลงอยู่เลยเนี่ยยังหาวิธีอยู่ว่าจะได้ยังไง
ครับผม เนี่ย โอ้ อันนี้รูแอร์รูแอร์รูพัดลมแอร์ครับ สุดยอด
เป็นคนที่ว่าแบบชอบคิดไอเดียเป็นอะไรที่เป็นอย่างที่ว่าเขาเอ่นว่า
ครับ
ผมเป็นคนชอบ
ธรรมชาติ
เอ่อนำเศษวัสดุที่เหลือใช้มาดัดแปลงให้มันใช้ได้
อืม ครับ
อย่างบ้านที่อยู่ทุกวันนี้ก็เหมือนกันไปได้มาจากของเก่าทั้งนั้นน่ะ จากการไปรื้อตึกล้มตึกมาก็อันไหนที่มันเก็บได้ก็เก็บพวกเศษไม้เศษอะไรดูมันสมบูรณ์แล้วก็ใส่รถมาไว้บ้าน มันก็ได้ใช้จริงๆนะ
ครับ
อย่างพวกเศษเหล็กอะไรพวกเนี้ย มันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แมคโครตีแล้วมันบุบมันบุ้มมันอะไรแล้วก็มาตัดไอ้ดีบุบบุ้มหมอกแล้วเราก็มาเชื่อมใหม่ทำมันก็ใช้ประโยชน์ได้
อืม ครับ ครับ ครับ
คือเราชอบอะไรที่แบบว่า ไม่ใช่ว่าชอบของฟรีนะ คือหมายถึงว่าสิ่งที่มันน่าจะมีประโยชน์กับเรา
ครับ ครับ บางทีมันไม่มีประโยชน์กับคนอื่นแล้วอย่างงี้
เอาบางทีเอามาโยนไว้จนเมียบอกว่า
ครับ
เอาพวกไปอย่างเกะกะ
อืม
คนถิ่มขายถิ่มจะโอ้ยอยากขายสักมือนึงตรงไหนใส่ได้ใช้จริงๆบางทีเดินไปเดินมาเอาตัวนี้ขาดอยู่นี่หว่าก็ไปหยิบมาแค่ท่อนเล็กๆแค่นี้
ครับอืม ครับ
เอามาใส่ปุ๊บมันก็เสือกพอดีกันอีกกับสิ่งที่เราต้องการ
ครับ
ก็เป็นอย่างนั้นคือเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอย่างแผ่นไหนที่เนี่ย
อืม แผ่นอะคริลิก
ว่าไปเราก็ทิ้งไปแล้วแหละ
แผ่นไอ้นี้
เอามาทำ
เอิ้นว่าแผ่นอิหยัง
มาติดติดไว้ มันก็ได้เก็บของ
ครับ ครับผม
นี่มี story ทุกอย่างมี story เดี๋ยวผมจะพูดให้เสี่ยเอ็มฟังว่า
ครับมี story ครับ
ตัวนี้รู้ไหม
เอ็มครับ
ครับครับ
ครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางกลับโคราชเนาะ
สวัสดีครับ ใช่ เดี๋ยวอีกสักครู่
ครับฝากติดตามพี่ชายผมอีกคนด้วยนะ
เราจะเดิน ครับผม ฝากด้วยครับช่อง
นี่
เสี่ยเอ็ม Official ครับผม
ครับผมว่าที่ เจ โอ ทู เนาะ
ว่าที่ Jo2 ครับ
อ่าต้องบอกก่อนว่า
หลังจาก
เจ ทู เพราะว่าหลัง ยี่สิบสี่ ไปจะเปลี่ยนชื่อจากเสี่ยเอ็มเป็น
เปลี่ยน
เป็น
เสี่ยเอ็ม เจโอทู
เจ โอทู
นะครับ Official นะครับผมแล้วก็พ่อคำมอด
ครับผม
เจ โอ ที นะครับโอ้ยพ่อ่แมน
แน <laughs>
<laughs> เป็นไงพ่อ
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
เนี่ยครับ ฝากช่อง
อ่า
ช่องของเสี่ย
ของ
อ๋อ
อาร์มไทยรถแห่
อ่าครับผม
อ่า
สยามเจ
อ่า
โอ วัน
เจ โอวัน
อ่า
ใช่ไหม
อ่าเจ
Official
โอ วัน Official ครับ
เจ โอ นี่ย่อมาจาก
โจ
โจหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อันนี้จะเป็น เจ โอสอง
เจ โอสอง
ครับ
เสี่ยเอ็ม
เจ โอ ทู
เจ โอทู
ครับผม
ครับอยู่
Official
อยู่นี่ผมจะเป็นเสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน แต่ถ้าอยู่บ้านผมเป็นเสี่ยอาร์มไทยรถแห่
อ่าแต่ว่าผมอ่ะ
อ่า
เวลาอยู่เนี่ย ผมเป็นเอ่อเสี่ยเอ็มเพชรบ้านแพง
เป็นเจ โอทู ไอ
เบื่อ
้ แล้วแล้วแล้วไปอยู่ไทยรถแห่ล่ะ
<laughs> อยู่เป็นเสี่ยเอ็มไทยรถแห่นะ
อ่าเออแล้วไปอยู่กับมหาล่ะ
เนี่ยครับ อ่า เป็นเลยบักเอ็ม
เอาโอเคพี่น้องครับความมวลความซื่นในคลิปนี้ครับ
โอเคครับผม
เสี่ยเอ็มถึงกับอึ้งเมื่อเห็นรถของพ่อคำมอด
อึ้งมาก อึ้งมาก
นี่
ไปอยู่บ้านก็จะใช้
หกพันบาทไม่น่าเชื่อ
หูยาน Official
เนี่ย
แน่ แน่ <laughs> โดน โอเคครับผม
พี่ดิ่ง
กะคร่าวๆครับมื่อนี้ครับผม
เครียด
กะฝากพี่น้องติดตามคลิป ช่อง เสี่ยเอ็ม Official ไว้ด้วยครับ
แสดงว่าโดนไล่ออกจากบ้าน
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ